จังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้อง
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งเช่นตามเคยนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction ให้กับทุกคนนะครับ แล้วฟังไปพร้อมกับคุณหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคิวเพลงนะฮะของเพื่อนบ้านเราอีกเพลงหนึ่งนะครับ ช่องดังๆเลยนะฮะช่องอะไรเขาเรียกว่า Sophana Channel นะฮะกับเพลงใหม่นะแม่นวลละออ แม่นวลละออนะครับอืมแค่เห็นปกก็มีสี่หนุ่มละนะสี่หนุ่ม อ่าแรปเปอร์นะฮะเพื่อนบ้านเรานี่เองนะคนดัง ของ ประเทศลาวนะฮะอืม น่าฟังแน่นอนเพราะคนย้ำๆมาขอเพลง แม่นวลละออแม่นวลละออแม่นวลละออเยอะมากๆนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็ว่างก็เลยมา reaction ให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็วันไหนถ้าไม่ว่างคุณหนึ่งก็จะลงคลิปที่สนุกสนุกเอามาลงในช่องคุณหนึ่งนะครับกีฬาสีบ้างกิจกรรมบ้าง อะไรต่างๆบ้างนะครับอาจจะดูสลับสนหน่อยนะฮะบางครั้งคนหนึ่งเห็นของรีวิวมารีวิวเห็นอะไรอะไรดีๆก็มาถ่ายให้กับคนได้ได้ดูกันนะครับไม่ใช่คนหนึ่งไม่ใช่ reaction อย่างเดียวนะช่องนี้แบบ เยอะมากๆหลายอย่างมากๆนะฮะวันนี้ก็เลย โอเคพร้อมแล้วมา reaction นะครับก็สลับกันประมาณนี้เนาะใครที่ ติดตามนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ นะกดไลค์กดแชร์ก็ยิ่งดีนะนะครับ ว่าโอเควันนี้เป็นคิวเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับผมว่าเพลงที่ที่ออกมานะครับ สนุกทั้งนั้นเลยนะฮะแม่นวลละออ Sophana MAN'R MAN'R ด้วยเหรอ อ๋อ MAN'R แบกินแบกินเหรอ ไปกิน <laughs> แบกือแบกือไม่ใช่แบกินขอโทษด้วยแล้วครับแบกือนะครับแล้วก็ GX ทู GX สอง นะครับ ในสี่คนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง reaction กันผมว่าน่าจะ ถูกใจทุกคนแน่งั้นไม่ย้ำมาขอเพลงนี้แม่นวลละออแม่นวลละออตลอดแหละนะครับ โอเค พร้อมเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับแม่นวลละออนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นน่าจะมีนางเอก เอ็ม วี ที่สวยๆแน่นอน นะครับ โอเคถ้าพร้อม ถ้าพร้อมนะเดี๋ยวเราไป ไปฟังเพลงนี้พร้อมกับคนหนึ่งนะครับเนี่ยเพลงนี้ผมว่าน่าจะสนุกมากๆเลยนะครับพร้อม ไป อืม อืมออกมาเท่เลยนะเนี่ย เออ นี
โซฟานานานา
่ สูนานานะ
โซฟานานานา
ไว้น่ารักน่ารัก โอ้โห
อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครอง
อืม
ฉันได้เจ้ามาครอบครอง
น่ารักน่ารัก
อ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
โอ้
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคน
ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
ดูแรกๆก็ธรรมด
เดียว
เอ้ยเมนแอ
ายิ้มทีไรนึกว่าซุปตาเธอทำฉันหลงแต่แรกเจอเก็บใจเอาไว้เพื่อให้เธออยากให้เธอเหลียวมองอ้ายคนนี้อยากครอบครอง
ร์ อุ้ยน่ารักอะ ใจละลายเลย นี่อย่าครอบครอง
ใจเธอ
อืม
แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิมเดิมก็เกินใครแค่เพียงเธอยิ้ม
โอ้ยแดงเปิ้นเวิน โอ้ ผมว่าสาว
ละมุนเกินใคร
ประเทศลาวเนี่ย
ตาหักบาดใจ
สวยมากนะน่ารักมาก
งามลายผู้สาวลาว
งามหลายงามหลาย
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ถ้าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจะหวยหักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองฉันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
เห็นนวลละออ อืม อืม สู้ดนตรีสนุกมาก นี่
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจเขามอบถวายให้เจ้าคนเดียว
อือหือ นี่คนนี้ใหม่ละ
คือมาแล้วนะ
แบกขึ้นมาละ
เจ้าผู้สาวหลวดรวยแล้วควายเถิกโตบักใหญ่เวลาเจ้ายิ้มยำได้มันบาดใจผมเหลือเกิน
โอ้ เออ
มันบาดใจเหลือเกินเลยถามแบบเขินๆว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ
เป็นแรปเปอร์ที่แบบ หน้าตา ลูกเล่นเยอะมาก
อยากจะคบและอยากจะหักมันไอ้ต้องทำบุญสำใดเฮาจังสิได้คบกันหรือว่าโตไอ้นี้ต้องมีเงินเป็นพันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นไอ้ขอเวลาอีกหลายปีเพราะไอ้นี้เป็นแค่คนธรรมดามีชีวิตติดดินอยู่แต่ให้อยู่แต่นาแต่เพื่อืเจ้ายากสำใดไอ้ก็หาจะยอมเจ้าทุกอย่างแม้จะต้องขายนาค่าดองเจ้าแพงสำใดอ้ายบ่ว่าเพราะผมปรารถนาอยากได้เจ้ามาคู่กายฮักเจ้าแห้งจังมันแพงเจ้าหลายมาเป็นของอ้ายเด้ออีหล่าคนงาม
โอ้โหทำเบอร์เจไดเลยครับกัน อืม อ ม โอ้ยยิ้มน่ารักอ่ะ เริ่มชอบแล้วอ่ะ
แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิมเดิมก็เกินใครแค่เพียงเธอยิ้ม
เอ้ยแดงเปิ้นเวิ้น
ละมุนเกินใคร ตาหักบาดใจ งามลายผู้สาวลาว
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้ตกผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองคันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
เออ ที่นี่ตรงไหนเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ ประเทศลาวเหรอ อืม แต่งเพลงได้เก่งมากเลยนะ
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนดี
คือจังมางามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแต่ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอ้ายคนนี้ยังท่าอยู่สิคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองคันได้เจ้ามาครอบครอง
นี่ อือหือ โอ้ยได้คนเดียวเลยเหรอ <laughs>
อ้ายนี้สิจัดงานดองจะหาเงินทองและงัวควายให้อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
โอ้ยจับมือด้วย
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว
นี่ใกล้ขอใกล้ๆอุ้ยเขินเขินใจกันด้วย
จี เอ็กซ์ ทู
อืม อืมเมนแอร์ไม่มาตรงนี้ผมน่าน่าจะร้องแล้วก็ ร้องแล้วก็ส่งมาให้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน่ารักอ่ะ ชอบมากเลยนะฮะชอบมากจริงๆนะครับใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็ไปฟังได้นะครับเพลงนี้นะครับแม่นวลละออนะครับอื้อหือ น่ารักมากนางเอก เอ็ม วี โคตรน่ารัก น่ารักสุดๆนะฮะอื้อหือ ขอบคุณนะครับที่แนะนำเพลงเข้ามานะฮะคนหนึ่งได้เห็นคนหนึ่งเริ่มจะติดใจนะฮะเพลงแรปเปอร์ของประเทศสปปลาวนะครับนะของของลาวประเทศลาวนั่นแหละนะครับก็คือ เป็นเพลงแต่งเพลงได้ ดีมากๆแล้วก็ เอ็ม วี ก็น่ารักยิ่งไม่พอนะเอาสาวน่ารักน่ารักมาให้ มาให้มามาอวดมาอวดให้กับทุกคนได้แบบน้ำลายไหลนี่ คนหนึ่งชอบมากเลยนะสาวความน่ารักของสาวสปปลาวนะครับน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่แต่งแบบอ้อนๆผู้หญิงคนนี้อะไรอยากได้เธอคนนี้ให้น้องแก้มแดงอยากได้เธอ และแม่นวลละออนะครับแม่นวลละออคือแบบผมเหมือนผู้หญิงในฝันนั่นแหละในฝันของทุกคนนะครับคือถ้าอยากได้เธอเมื่อกี้เป็นแรปเปอร์ทุกคนอ่ะเป็นคำต่างๆที่เขาเรียกว่า พูดให้ สาวคนนั้นอ่ะได้ตายใจนะครับอยากบอกว่าเราเนี่ยชอบเธอนะเธอเธอหญิงในฝันเธอเป็นแม่ละออคือเป็น ผู้หญิงที่แบบ อืมที่เราที่เราชอบที่สุดอ่ะ อยากได้ไปเป็นคู่ครอง นั่นแหละและอีกไม่พอ ยิ่งมีนางเอก เอ็ม วี น่ารักน่ารักแบบนี้ เรายิ้มตลอดเลยนะ นะไม่เห็นไม่เขินอายนะยิ้มแล้วก็ทำให้ใจละลายผู้ชายนะใจละลายหลายๆคนเลยนะครับแต่คนหนึ่งยังยิ้มไปด้วยนะโอ้โหน่ารัก นะเกือบจะไม่ได้ฟังเพลงเลยซ้ำเนี่ยนะฮะดูกับ react นะสาว เอ็ม วี ใน เพลงแม่นวลละออตอนนี้น่ารักจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมีเพลงไหนนะฮะก็แนะนำมาบอกคุณหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ ชอบมากนะครับแล้วก็จะ react ต่อไปถ้าคุณหนึ่งว่างก็จะมา reaction ให้กับ มาฟังกับทุกคนนะครับแล้วก็มาดูพร้อมๆกับทุกคนนะครับ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่างไรยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปาเกียรติด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งนะครับ reaction เพลงเพลงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกัน เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ